สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในเรื่องของการหารทศนิยมหน้า 104 ซึ่งจะใช้วิธีการหารทศนิยมโดยการตั้งหารนะคะ แบบฝึกหัดทั้ง 9 ข้อนี้จะทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 0.6 หารด้วย 3 ตัวตั้งคือ 0.6 ตัวหารคือ 3 เราก็ตั้งหารเหมือนหารเลขปกติเลยนะคะ3คูณอะไรได้ 0 ก็คือ3คูณ0ได้ 0 นะคะ ขยับมาอีกก็เป็น3คูณอะไรได้ 6 ก็3คูณ2เป็น 6 ลบกันได้ 0 เราก็หารเหมือนหารเลขปกติเลยนะคะ แล้วค่อยมาพิจารณาจุดทศนิยมตอนสุดท้ายเนาะ ให้ตัวตั้งกับผลหารเนี่ยมีทศนิยมที่ตรงกันแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่จุดระหว่างเลข 0 กับเลข 2 เพราะฉะนั้น 0.6 หารด้วย 3 จะมีค่าเท่ากับ 0.2 ข้อที่ 2 11.2 หารด้วย 7 เราก็ดูนะคะท่องสูตรคูณแม่ 7 เนาะ 7 คูณอะไรได้ไม่เกิน 11 ก็คือ 7 คูณ 1 ได้ 7 นะคะ 11 ลบ 7 มีค่าเท่ากับ 4 ดึง 2 ลงมา 7 คูณอะไรได้ 42 ก็คือ 7 คูณ 6 เป็น 42 42 ลบ 42 เท่ากับ 0 อ่ะ หารเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็มาพิจารณาการใส่จุดทศนิยมเนาะ ให้ตัวตั้งกับผลหารเนี่ยมีจุดทศนิยมที่ตรงกันแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่จุดให้อยู่ระหว่างเลข 1 กับเลข 6 แบบนี้ จะได้คำตอบของ 11.2 หารด้วย 7 มีค่าเป็น 1.6 ข้อที่ 3 13.65 หารด้วย 3 3 คูณอะไรได้ไม่เกิน 13 ก็จะได้ 3 คูณ 4 เป็น 12 ลบกันได้ 1 เราก็ดึง 6 ลงมานะคะ 3 คูณอะไรได้ไม่เกิน 16 ก็ 3 คูณ 5 เป็น 15 ลบกันเหลือ 1 ดึง 5 ลงมาก็ 3 คูณ 5 เป็น 15 ลบกันได้ 0 อ่ะ หารเสร็จแล้วเราก็มาพิจารณาการใส่จุดให้จุดตัวตั้งกับตัวหารตรงกัน แบบนี้ก็จะใส่จุดตรงนี้ เพราะฉะนั้นผลหารของ 13.65 หารด้วย 3 เท่ากับ 4.55 ข้อที่ 4 25.848 หารด้วย 6 เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 6 นะคะ 6 คูณอะไรได้ไม่เกิน 25 ก็ได้ 6 คูณ 4 เป็น 24 ลบกันเหลือเศษ 1 ดึง 8 ลงมา 6 คูณอะไรได้ 18 ก็ 6 คูณ 3 เป็น 18 ลบกันได้ 0 ดึง 4 ลงมา 6 คูณอะไรได้ไม่เกิน 4 ก็ 6 คูณ 0 ได้ 0 เนาะทำให้เราดึง 8 ลงมานะคะ 6 คูณอะไรได้ 48 ก็ 6 คูณ 8 เป็น 48 ลบกันได้ 0 อ่ะ หารเสร็จแล้วเนาะ เราก็มาใส่จุดให้ตรงกันนะคะ ให้จุดอยู่ระหว่างเลข 4 กับเลข 3 แบบนี้ ก็จะได้ผลหารของ 25.848 หารด้วย 6 มีค่าเท่ากับ 4.308 ข้อที่ 5 0.62 หารด้วย 4 เราก็ดูนะคะ 4 คูณอะไรได้ 0 ก็คือ 4 คูณ 0 ได้ 0 4 คูณอะไรได้ไม่เกิน 6 ก็จะได้ 4 คูณ 1 ได้ 4 6 ลบ 4 ได้เศษ 2 ดึง 2 ลงมา คูณ 5 ได้ 20 เหลือเศษ 2 แบบนี้แล้วเราก็หารต่อนะคะ โดยการเติม 0 เนาะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลังเลข 2 ตรงนี้มีเลข 0 อยู่เนาะเนี่ยมีมากมายนับไม่ถ้วนเลย แต่แค่ปกติเราไม่เขียนนะคะ ดังนั้นเวลาเราหารแล้วเราสามารถเติม 0 ต่อไปได้แบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะ 4 คูณอะไรได้ 20 ก็คือ 4 คูณ 5 ได้ 20 ลบกันได้ 0 อ่ะ หารเสร็จแล้วเราก็มาใส่จุดทศนิยมให้ตรงกันแบบนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบของเราเนาะ ผลหารของ 0.62 หารด้วย 4 มีค่าเท่ากับ 0.155 ต่อมาข้อที่ 6 90.015 หารด้วย 15 เราก็มาท่องสูตรคูณแม่ 15 นะคะ 15 คูณอะไรได้ 90 ก็คือ 15 คูณ 6 เป็น 90 เนาะ ลบกันได้ 0 ดึง 0 ลงมา 15 คูณอะไรได้ 0 ก็คือ 15 คูณ 0 ได้ 0 แล้วก็ดึง 1 ลงมา 15 คูณอะไรได้ไม่เกิน 1 ก็คือ 15 คูณ 0 ได้ 0 ทำให้เราดึง 5 ลงมาอีกตรงนี้ 15 คูณอะไรได้ 15 ก็เป็น 15 คูณ 1 ได้ 15 นี้ลบกันได้ 0 เราก็มาใส่จุดทศนิยมให้ตรงกัน แบบนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบของ 90.015 หารด้วย 15 นั้นมีค่าเท่ากับ 6.001 ข้อที่ 7 48.8 หารด้วย 5 เราก็มาหารนะคะ 5 คูณอะไรได้ไม่เกิน 48 ก็จะได้ 5 คูณ 9 เป็น 45 ลบกันเหลือเศษ 3 ดึง 8 ลงมา กลายเป็น 38 เนาะ 5 คูณอะไรได้ไม่เกิน 38 ก็จะได้ว่า 5 คูณ 7 เป็น 35 ลบกันเหลือเศษ 3 ตรงนี้ยังเหลืออยู่เราก็สามารถเติม 0 ต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังเลข 8 เนี่ยมีเลข 0 อีกเพียบให้เราดึงลงมาเลยเนาะ 5 คูณอะไรได้ 30 ก็ 5 คูณ 6 เป็น 30 ทีนี้ลบกันได้ 0 หารเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็มาใส่จุดทศนิยมให้ตรงกัน ให้อยู่ระหว่างเลข 9 กับเลข 7 แบบนี้ก็จะได้คำตอบของเรานะคะ 48.8 หารด้วย 5 มีค่าเท่ากับ 9.76 ต่อมาข้อที่ 8 เป็นการหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับที่มีผลหารเป็นทศนิยมนะคะ 20 หารด้วย 8 ถ้าใครกลัวสับสนเราจะเติม 20 ตัวนี้ให้เป็น 20.0 ไปเลยนะคะ เพราะว่าจำนวนนับทุกตัวเนี่ยมีจุดซ่อนไว้อยู่ก็คือจุด0นั่นเองเนาะ มา 8 คูณอะไรได้ไม่เกิน 20 ก็คือ 8 คูณ 2 เป็น 16 20 ลบ 16 เหลือเศษ 4 แล้วเราก็ดึง 0 ลงมาแบบนี้ กลายเป็น 40 8 คูณอะไรได้ 40 ก็คือ 8 คูณ 5 เป็น 40 ลบกันได้ 0 เนี่ย พอขั้นตอนสุดท้ายเราจะเห็นเลยว่าผลหารเนี่ยเราควรใส่จุดตรงไหนนะคะ ก็คือใส่ให้ตรงกันกับตัวตั้ง แบบนี้ก็จะได้คำตอบของเรานะคะ ว่า 20 หารด้วย 8 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2.5 ต่อมาข้อ 9 ข้อสุดท้าย 4 หารด้วย 16 4 เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ 16 เป็นตัวหารเนาะ ซึ่ง 4 ตรงนี้เราจะใส่เป็น 4.0 เลยนะคะ 16 คูณอะไรได้ไม่เกิน 4 ก็คือ 16 คูณ 0 นะคะ 16 คูณอะไรได้ไม่เกิน 40 ก็คือ 16 คูณ 2 เป็น 32 ลบกันเหลือเศษ 8 ตรงนี้เราก็สามารถเติม 0 ไปเลยนะคะ เพราะว่า 4 เนี่ยก็คือ 4.00000 มีมากมายนับไม่ถ้วนเลยเนาะ เราก็สามารถเติม 0 ไปได้เลย 16 คูณ 5 ได้ 80 พอดีลบกันตรงนี้เป็น 0 แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่จุดทศนิยมให้ตรงกันกับตัวตั้งนะคะ ให้จุดอยู่ระหว่างเลข 0 กับเลข 2 แบบนี้ ก็จะได้คำตอบของ 4 หารด้วย 16 มีค่าเท่ากับ 0.25 นั่นเองค่ะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในเรื่องของการหารทศนิยมในหน้า 104 หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไร ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ